ในฐานะแฟนฟุตบอลนะครับเพราะว่าสิ่งที่ฉายภาพความยิ่งใหญ่ของกิจการร่วมทุนระหว่างเบน q ิลและซีเมนที่ชัดเจนที่สุดนะครับมันก็ปรากฏอยู่บนหน้าอกเสื้อสโมสรฟุตบอลดังอย่างเรอัลมาดิดในปี2006ถึง2007นะครับตอนนั้นเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์มากมายเดวิดเบอร์แคมโรเบอร์โตคาร์ลอสโรนันโดลูฟานนิสลอยโอ้โหมีซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับยุคกาลาติกอสของสโมสรเรอัลมาดิด มันเป็นความหวังครั้งใหญ่ในวงการมากๆนะครับในตอนนั้นว่าเบนคิบริษัทอิเล็กทรอนิกส์จากไต้หวันกับซีเมนส์บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจากประเทศเยอรมนีตอนนั้นเนี่ยดังมากๆนะครับการร่วมทุนการครั้งนี้เนี่ยมันจะประสบความสําเร็จพวกเขาเห็นเคสตัวอ,อย่างระหว่างโซนี่อิลิกสันในยุคนั้นที่ประสบความสําเร็จมาแล้วนะครับและพยายามทําสิ่งเดียวกันแต่ทําไมมันเกิดความล้มเหลวอ,อย่างรวดเร็วมากๆไปรับฟังกันได้เลยครับผม welcome to geek story Inspire people ful สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ g e e Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาย้อนเวลากลับไปในยุค90 2000กันอีกครั้งหนึ่งในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือนะครับผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยบางอย่างซีเมนต์นะครับมันเป็นแบรนด์ที่ตอนนั้นเนี่ยแข่งขันกับโนเกีย แล้วก็ขับเคี่ยวกันอย่างดูเดือดมากๆลองย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่2000ตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือยังไม่เป็นรูปแบบของสมาร์ทโฟนอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับตลาดโทรศัพท์มือถือในขณะนั้นเนี่ยมีผู้เล่นรายรายที่มันแข่งขันกันอย่างดูเดือดมากๆนะครับหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่ครองตลาดมานานกว่า2ทศวรรษก็คือซีเมนโมบายจากประเทศเยอรมนีซีเมนเองเนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทผลิตโทรศัพท์มือถือธรรมดารรมดานะครับแต่พวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนวกร,รปลแปลงงา ในปี1998เนี่ยพวกเขาได้เปิดตัวมือถือรุ่นซี e มนส์ S10 โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่มีหน้าจอสีแม้จะเป็นหน้าจอสีแบบพื้นฐานมากนะครับแต่มันถือเป็นก้าวสำคัญมากๆของวงการในตอนนั้นะครับต่อมาในปี1999เนี่ยพวกเขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งด้วยซี e มนส์ SL10 โทรศัพท์สไลด์เครื่องแรกของโลกนะครับซึ่งมันกลายเป็นเทรนที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเวลาต่อมา ความก้าวหน้าของซีเมนส์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะครับในปี2001เนี่ยพราเขาเปิดตัว s i e m e n ์ SIR45 โอ้โหรุ่นนี้เนี่ยดังมากๆนะครับเป็นหนึ่งในโทรศัพท์เครื่องแรกที่มาพร้อมกับเครื่องเล่น MP3 และหน่วยความจําที่สามารถเพิ่มได้นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการหลอมรวมระหว่างโทรศัพท์มือถือและเครื่องเล่นเพลงแบบพกพาซึ่งหลายปีต่อมาเนี่ยแอปเปก็ได้นําแนวคิดนี้ไปพัฒนาต่อจนกลายเป็น iPhone รุ่นแรกนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Siemens ก็คือเรื่องของการออกแบบตอนที่พวกเขาเปิดตัว Siemens SL 55ในปี2003ที่เป็นโทรศัพท์สไลด์ขนาดเล็กที่มีรูปลักษณ์สวยงามทันสมัยและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในปีเดียวกันนั้นพวกเขายังเปิดตัว Siemens MC60 หนึ่งในโทรศัพท์กล้องรุ่นแรกที่วางจำหน่ายในยุโรปตามมาด้วยซีรีส์โทรศัพท์แฟชั่นเซ l e ์เที่มีดีไซน์ล้ำสมัยเป็นอย่างมากต่างจากโทรศัพท์ทั่วไปในตลาดในยุคนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าแผน,นออกแบบของซีเมนเนี่ยถือเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในวงการพวกเขาอาจจะเป็นรองเพียงแค่โนกเกียเท่านั้นนะครับในแง่ของการออกแบบเครื่องที่มีความสวยงามและการคิดค้นไอเดียที่มันล้าสมัยมากๆพวกเขามีความคิดสร้างสารรค์ที่มันแตกตา่างและกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทํามาก่อนแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นจากภายนอกนะครับเพราะว่าในขณะที่การออกแบบของซีเมน์ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก แต่คุณภาพและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ผู้ใช้จํานวนมากเนี่ยรายงานปัญหาด้านซอฟต์แวร์ปัญหาแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมเร็วและความทนทานที่มันต่ำนะครับนอกจากนี้ในขณะที่คู่แข่งเริ่มนําเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจซีเมนต์เองเนี่ยกลับไม่สามารถปรับตัวได้ทันตามความต้องการของตลาดในช่วงกลางทศวรรษที่2000ส่วนแบ่งทางการตลาดของซีเมนต์เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับและบริษัทเริ่มประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนักความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ก็ลดน้อยลงไปนะครับ และผู้บริโภคเนี่ยเริ่มหันไปสนใจแบรนด์อื่นๆที่นําเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าออกมาในขณะเดียวกันนะครับอีกซี่หนึ่งของโลกในประเทศไต้หวันนะครับมีบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังอีกชื่อหนึ่งก็คือเบนคิวนั่นเองตอนนั้นเนี่ยพวกเขากําลังพยายามขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดยุโรปแม้ว่าจะมีความพยายามหลายครั้งแต่เบนคิวก็ไม่ประสบความสําเร็จมากนักนะครับในการสร้างฐานลูกค้าในยุโรปถึงแม้ว่าผู้ให้บริการเครือข่ายบางรายอย่างโอทูนะครับจะยอมรับอุปกรณ์ของเบนคิวมาจําหน่าย แต่จุดแข็งทางเทคนิคของโทรศัพท์ BenQ เนี่ยมันก็ถูกบทบางด้วยการออกแบบที่มันไม่ได้โดดเด่นและไม่น่าสนใจเลยนะครับ BenQ เนี่ยมีจุดแข็งในด้านเทคโนโลยีและการผลิตแต่พวกเขาขาดความเชี่ยวชาญในการออกแบบและการตลาดในทวีปยุโรปในทางกลับกันนะครับซีเมนเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการออกแบบและฐานลูกค้าที่มีความแข็งแกร่งมากในยุโรปแต่กาลังประสบปัญหาด้านการผลิตและต้นทุนซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเราลองมองพิจารณาสถา,านการณ์ของทั้งสองบริษัทการร่วมมือกันเนี่ยมันจึงดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีสําหรับทั้งสองฝา่าย เพราะว่าเบนคิเนี่ยจะได้เข้าถึงตลาดยุโรปได้รับประโยชน์จากความเชี่ยวชาญในการออกแบบของซีเมนต์ในขณะที่ซีเมนต์เองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากความสามารถในการผลิตที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนที่ต่ํากว่าของเบนคิและที่สําคัญพวกเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากความสําเร็จของกิจการร่วมทุนระหว่างโซนี่และเอริกสันที่ก่อตั้งขึ้นในปี2001นะครับเบนคิและซีเมนต์จึงตกลงที่จะร่วมมือกันแต่ก็ต้องบอกว่าข้อตกลงนี้เนี่ยมันแตกต่างจากกรณีของโซนี่เอริกสันนะครับ ที่เป็นการร่วมทุนระหว่างพัน l มิตร2สองรายอย่างเท่าเทีเทยมกันเพราะการร่วมมือระหว่างเบนคิลและซีเมนเนี่ยมันเป็นการที่เบนคิเข้าซื้อกิจการโทรศัพท์มือถือของซีเมนพร้อมกับได้รับสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดข้อตกลงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการซื้อกิจการธรรมดาน,นะครับซีเมนยังได้ลงทุนเงินจํานวน250ล้านยูโรให้กับเบนคิเพื่อช่วยให้บริษัทใหม่สามารถดําเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นนะครับดีลนี้เนี่ยได้รับการลงนามในเดือนตุลาคมปี2005 และเบนคิวซีเมนส์ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปี2006การเปิดตัวของเบนคิวซีเมนส์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมีความคาดหวังสูงมากๆนะครับพวกเขาเปิดตัวโทรศัพท์3รุ่นในช่วงแรกตามมาด้วยอีกหลายรุ่นในเดือนต่อมานะหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆก็คือรุ่น EF71 โทรศัพท์พับที่มีดีไซน์ที่สวยมากๆนะครับ และรุ่น AL26 รุ่นพิเศษที่ร่วมมือกับ He l l o คิตต y ที่หวังจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นนะครับและ E61 โทรศัพท์ที่เน้นความสามารถด้านเพลงที่ได้รับความนิยมเกินความคาดหมายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆแต่ก็ต้องบอกว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่มันดูสวยงามปัญหามันก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าแม้ว่าเบนคิซีเมนจะพยายามนําเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างและมีความน่าสนใจนะครับแต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยกับ ไม่ตอบรับอย่างที่พวกเขาคาดหวังเลยนะครับมันมีโทรศัพท์เพียงไม่กี่รุ่นที่ประสบความสำเร็จแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยอดขายไม่เป็นไป,นปนตามเป้าหมายนะครับในขณะที่บริษัทเนี่ยได้ทุ่มเงินจํานวนมหา,าศาลไปกับการวิจัยและพัฒนาแต่กลับไม่สามารถสร้างยอดขายที่เพียงพอที่จะครอบคลุมต้นทุนทั้งหมดได้ปัญหาจอีกประการหนึ่งก็คือการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าการรวมวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันร,ระหว่างบริษัทไต้หวันและเอรมันเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากนะครับ แม้กระทั่ง Sony ่อีเล็กซก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกันนะมันมีรายงานว่าเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรบ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องทิศทางการออกแบบและกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนอกจากนี้แบรนด์อย่างเบนควิลซีเมนยังไม่สามารถสร้างเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในตลาดได้ในขณะที่ซีเมนเองเนี่ยเคยมีภาพลักษณ์แบรนด์ระดับพรีเมียมที่มีนวัตรกรรมแต่เมื่อมารวมกับเบนคทิลให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเบนควีซีเมนต้องการจะนําเสนออะไรนะครับเป็นแบรนด์ระดับไหนและควรคาดหวังคุณภาพในระดับใดและสถานการณ์เนี่ยมันยิ่งเวลวร้ายลงอย่างรวดเร็วนะครับบริษัทเริ่มขาดทุนในอัตราที่น่าตกใจนะเงินทุนที่ได้รับจากซีเมนเนี่ยถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วและไม่มีแนวโน้มว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะครับและในที่สุดในเดือนกันยายนปี2006มันเป็นเวลาเพียง9เดือนนะครับหลังจากที่แบรนด์นี้ได้เปิดตัวออกมา เบนคิวก็ได้ปิดการดําเนินงานของเบนคิวซีเมนในยุโรปสมผลให้พนักง,งานกว่าสามพันคนในเยอรมนีต้องตกงานไปการปิดตัวลงอย่างกระทันหันของเบนคิวซีเมนเนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยมันสร้างความตกใจให้กับวงการและสาธารณชนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเยอรมนีนะครับซีเมนต์เนี่ยกับเป็นฝ่ายต่อต้านเบนคิวนะครับมีการกล่าวหาว่าเบนคิวเนี่ยวางแผนทั้งหมดนี้เพียงเพื่อแย,ย่งสิทธิบัตรของซีเมนต์เพียงเท่านั้นไม่ได้มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาธุรกิจโทรศัพท์มือถือในยุโรปต่อย่างใด และเพื่อช่วยเหลือพนักง,งานที่ได้รับผลกระทบนะครับซีเมนต์เองเนี่ยได้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือมูลค่า35ล้านยูโรโดย5ล้านยูโรเนี่ยมาจากโบนัสของผู้บริหารระดับสูงแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่มีอะไรสามารถช่วยให้ธุรกิจกลับมาดําเนินการได้และสุดท้ายการดําเนินงานในเยอรมนีก็ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรแต่แม้จะประสบความล้มเหลวในยุโรปนะครับแต่ว่าชื่อของเบนคิลซีเมนเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปทันทีนะครับเบนคิยังคงผลิตโทรศัพท์อีก2อสรุ่นนะครับภายใต้ชื่อเบนคิซีเมน ในปี2007การดําเนินธุรกิจโทรศัพท์มือถือภายใต้ชื่อ BenQ ในเอเชียแต่ในที่สุดธุรกิจโทรศัพท์มือถือของ BenQ ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันจนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงในปี2008ที่น่าสนใจก็คือในปี2 0 1 3เนี่ย BenQ ได้กลับมาทดลองตลาดสมาร์ทโฟนอ,อีกครั้งนะครับด้วยการเปิดตัว BenQ A3 สมาร์ทโฟรนระบบ Android แต่ก็ไม่ได้ประสบความสําเร็จแต่อย่างใดนะครับมาถึงทุกวันนี้นะครับ BenQ ก็ยังดําเนินธุรกิจอยู่แต่พวกเขาโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนช่น จอคอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆมากกว่านะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของ b e n q วีซีเมนเนี่ยเป็นบทเรียนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการควบรวมกิจาการและการร่วมทุนระหว่างบริษัทข้ามชาติมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับความแตกต่างทางวัฒนธรรมเป้าหมายที่ดูไม่สอดคล้องกันรวมถึงการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพมันสามารถทําลายแม้แต่แบ,บ,แบรนด์ที่มีศักยภาพสูงกว่าน้น,นี้อย่างซีเมนได้เลยนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับจากความยิ่งใหญ่นะครับที่เคยต่อสู้กับโนเกียมาก่อนนะครับ ซีเมนก็เป็นเพียงอีกหนึ่งในบริษัทโทรศัพท์มือถือที่เคยรุ่งเรืองแต่ก็ต้องล้มหายไปจากวงการมันท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับที่แม้แต่บริษัทที่ประสบความสําเร็จเนี่ยมันก็อาจจะล้มหายไปได้นะครับหากไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ทันทีทุกวนันนี้ทั้งเ็น q กลและซีเมนก็ยังพงดําเนินธุรกิจอยู่นะครับโดยมีพนักง,งานรวมกันหลายแสนคนแต่ทั้งสองบริษัทเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะอยากลืมเรื่องราวเก่า เรื่องราวการร่วมทุนที่ล้มเหลวครั้งนี้ไปซะมากกว่าสุดท้ายพวกเขาก็พบสิ่งที่แต่ละฝ่ายทำและถนัดมากกว่าเบนคิลกลายเป็นผู้ผ,ผลิตจอคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนาในขณะที่ซีเมนต์ก็โฟกัสที่อุตสาหกรรมหนักพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นเรื่องราวของเบนคิลซีเมนต์เนี่ยมันจึงเป็นบทเรียนสําคัญสําหรับธุรกิจนะครับในการพิจารณาความเสีย่ยงและความท้าทายในการควบรวมกิจาการโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของเบนเคิลซีเมนใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับข้อมูลจากพอดแคสต์ใน e ีนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดียแล้วก็เว็บไซต์ GSM Arena นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Flower Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์มบล็อกดิทไนทุกทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากกด Follow ฝากกด u b s c r i b e กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ l i น์แอที่แอทลาดอนแอททิชเออาร์เอดชโอแอสามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน E ีีนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ